เออ
ปุ๊บ
<laughs>
ไปทางนั้น กรรมวิธีการ
พี่น้องสิพาพี่น้องเฮ็ดข้าวหลามเด้อบานตัดบั้งเฮ็ดข้าวหลามมื้อนี่ โอ้ตากะจับ เลื่อยเฮ็ดเลยคือได้ท่าไทที่แท้วะพอดีเลย
ไป ยังกกกล้วยมากกไปหาเลือกกกกล้วย
สิพา สิพาเฮ็ดข้าวหลาม
บ่พยายามมากกว่าหูมันน่ะฟังโลกอยู่ทาง
ตาหนุ่มต้องจับอยู่บ่
เอาเมื่อมัน
บ้า
เนี่ยจับไว้
เป็นหน่วยแล้ว
จับไว้
เออมันเป็นว่าเดี๋ยวพี่เฮ็ดเดียวมึงพี่มึงนี่นี่แม่นป้าน
นี่เฮาได้แล้วบั้งหนึ่ง
อืมบางมือ
แม่นป้าน กล้วยมัน
บั้งต่อไป
ต้นเดียวกันมันโอ้จังนั้นมันก็สูงมันเขามุ่นแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาก็ปรุงแล้วแม่นบ่
ม่วนสิปั๊มมันไม่เคยเป็นน้ำมันมีน้ำมันน่ะ
เอาบ่ทันได้มุ่น
บ่แม่มุ่นกับเขา
อืมบั้งที่สองเฮา
พอดีเฮ็ดแล้วพอวิทย์ก็มามันก็แบก
บ่มุ่นนำกัน
เอ้า มันก็เลือกกระทะมันก็จักแบบใดล่ะมันมาคนละส่วนเนาะ
บ่
คนละส่วนแบบ
มุ่นข้าวต้มกับมุ่นข้าวหลามก็สิมุ่นคือกันตัว
ม่วนแบบกันล่ะยายนี่ก็ได้แต่ว่าแม่เฮ็ดแล้วเรามา แม่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาแต่ไว้
นี่
สั่นอยู่เนาะ
มันเป็นหยังมันส่ำนี้ล่ะ
ก็เฮ็ดขายให้เฮาก็บ่ยาวปานนี้ดอกว่า มันบ่น้อยเดะหนุ่มมันบ่แม่นบั้งอันน้อยแหม
ยายมันบังคือเขาขายไหมได้กินเครื่องหนึ่งหนึ่ง
โอ๊ย
นั่นปะผู้ละบังกินจนท้องแตกเอาล้านโอ้เขาบ่พัดนี่มันสิฮอด
โอ้ยนี่ก็มันสิน้อย
เอาจั่งซี้ซะบั้งนี้กินผู้เดียวนั่นสิหมดบ่เดี๋ยวนี้ถ้ามันเต็ม บ่น้อยเดะนี่
แม่นบ่นี่บังนี่เนาะนี่
นั่นบ่เขาอยู่ในหวด
ใส่
เขาก็บ่ใส่เต็มบ่แม่นบ่
ว่า
นี่นี่ในหวดนี่ก็มีนี่ก็มี
เขาก็เผื่อมันไข่นำ
คือใส่เต็มมันสิอืด
แนวอันนั้นนำเด้อ แนวปิดปากมันน่ะ
นั่นเด้
ตาเอามาบ่
นี่ เอามาเหรอ
ก็ไปเอามาก็มันป้ากล้วยหรอก
โอ้
นี่กดลงนะ
มันเงี้ยปานนั่นมันแซ่บมันต้องคิด
ตัวลงน้ำมันหนีบ
อืม
ที่ใส่ไว้ยัน
<laughs>
ห่วยเอาไปใช้คู่ไปเนี้ยกันขลา
โอ้ยจะดึก
รุ่นเจ้าซื้ออยู่บ่หรือรุ่นพญาคุณซื้อไป
พญคูณซื้อไป
เออสิรุ่นข่อย
เอาบังข้าวหลามใส่คุไว้
มันบ่มีดอกทุกมื้อยายมาปาน
พี่น้อง
ข่อยก็มีคือกันสามหน่วยแบบ
บาดเฮาก็เอาน้ำให้
เอา
สิ
แต่ว่าทุกมื้อบ่มี
เออทุกมือบ่มีแบบนี้
เอาน้ำให้เพราะว่ามันจังสิบ่
อืม
ข่อยก็เลยเบิ่งมันน่ะเพิ่นสิซื้อพร้อมกันพุ่นล่ะแต่ข้าวน่ะอื่นเกิด
แห้ง
พุ่นแหล้ว
ก็สิพร้อมเจ้าล่ะพี่ อื่นก็ได้มันเขียนจริงกันนะ
เอาเสากกล้วยหรือสิอันฝังดินอ้อดังไฟสองข้าง
มันก็ได้ใส่กกล้วยคือเก่าหั่นโอ้
ว่าถ้าฝังดินมันสิฝังดินฝังบ่ได้แต่ว่าเงาเงามัน
ฝังดิน มันสั่น
สะสั่นอืม
บ่กก
มันสิบ่สุกเอาเงา
กล้วย
เอาผู้ใดคือว่าเปิดน้ำ
กกกล้วยเอา
เดี๋ยวจั่ง
เอาบ่ทันได้แล้วเนาะก็ให้มันแล้วซะก่อนต้องเปิดเทื่อเดียว
เอาบ่ โอ้
เดี๋ยวจั่งเอาใส่อีก
เอาให้มันหูนำแม่นบ่
เออ
ถ้ามันบ่พอ ถ้ามันเข้ากันหมดก่อน
ให้มันเข้าหมดก่อน
บ่มีบังท่อนี่บ่ <laughs> เอาน้ำใส่เด้อพี่น้องมันจังบ่แห้งเพิ่นว่า
ล่างมันน้ำต่างล่างมันน้ำ
เกียมันยังบ่เหี่ยเกีย ล้างก็บ่
โอ้ แต่ซ้ำล่างนั่นล่ะอุ้ยมันบ่เป็นหยังดอกมันอยู่ในกอไผ่
น้ำเขาเลื่อยน้ำหูลง
โอ้
จักโบกเหรอ
มันสิอิ่ม
บ่เอื้อ
พี่
โอ้ย
พี่อีก
เครียดกูดิ
พอ
แม่ยกเด้อกูสิล้ม
บ่อิ่มบ่อิ่ม
เอาอีก ยุ่งอูดยุ่ง
มาตำซอยกัน
เอาเข้าไปหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่แม่น
นู่น
ไปมูน
เออเอาไปมูน
เออฮะ
ทั่ว มันสิมันมักทั่ว
ฟังเขาก็ได้ดอก
เอา
นี่มันมันใสมันสิบ่แซ่บมึงแน่หรอ
เอาหาเศษไม้มาดังไปท่าเหลือเคี้ยออกมันหอม
แม่ก็เอาไปแล้วเนาะ
แม่น
ไม่ตำนี่ล่ะพอได้หอม ข้าวเดียวก็นึ่งสุกนึ่งสุกไว้ว่าซั่นตัว นี่เออมันก็
บักทั่วดินเอ้ย
บักถั่วแดง
บักทั่วแดง
เออ
พี่น้อง
อยากว่าให้มัน
เกิดกลางคืน
ไปเว้นมันก็ได้ตัว
เออ เอาไว้เป็นผู้เสือเด้อ
มื้อนี้ไม่ได้เป็นกระสั่งเถอะคนเฮ็ดบักหลามอยู่
พอเรื่องไปแล้วสั่งอะไรอะไรที่ผู้บอกไม่ได้สภาพ มันอยู่น้ำที่ต้นนก
นี่คือแนวปิด
พี่น้อง นี่แนว ปิดปากมันเนาะตา
เนี่ย
แนวปิดปากมันพี่น้องแล้วหนุ่มสิเฮ็ดให้เบิ่งยากนั่น เฮ็ดจั่งซี้แล้วก็เอาอัดปากมันเนาะ ใบตองใบตองแห้งแช่น้ำ
เดี๋ยวนะ
แช่น้ำให้มันอ่อนแล้วก็เอาไปอัดปากมัน
ไอ้กวกแดง
ขั้นตอนต่อไปมามูนข้าวพี่น้อง นี่น้ำใบเตยที่คั้น นี่น้ำกะทิ แล้วก็มี
เออเฮ็ดให้มันมันมันกันจังเอาน้ำใบเตยลง
บักถั่วแดง
ถั่วแดงว่าบักใส่กวกแดงถือ
อืม แกะเฮ็ดหยัง
โอ้ยแม่อยากแกะไม่เห็นกาบมันเป็นจังซี่
โอ้
เขาว่าแกะหรอกของเฮ็ด คือก็เอาไปตองอัดกับ
มาก็บอกเลยมาถิ่มไปบ้านตอนเร่งมากกับมา
ที่กะทิเยอะแท้
โอ้ยายคือเฮ็ดดีแท้
หม้อน้อยเอาลง
ยายเป็นผู้เฮ็ดเด้อพี่น้อง
เคี่ยวให้มันมันมันเขาก็น่ะ
มันสิบกบ่
มันบกแล้วก็เอานี่ลง
โอ้
เอาเขาลงเออเออเขานี่ลงแล้วก็น้ำตาลใส่เอาเกลือลงเอาบักถั่วลินลง
อืม
ก็เอาเขาลงส่งเข้าไปหากัน
แซ่บ
เออก็ไปเผาก่อนแล้วน้องสิแซ่บ
โอ้เออแม่นแม่นแม่น แล้วก็ไปยัดใส่บักข้าวหลาม
อืม เรื่องมันสิคงใส่มัน ไปเฮ็ดอีก ถ้ามันเหลือ กะทิน่ะถ้าเหลือ ก้นบะเขียวหวานหรอล่ะ
โอ้
นี่กะทิเราดินี่กะทิ
จักในรอบจักปีเนาะ บ่ทันได้เฮ็ดข้าวหลาม แต่น้อยน้อยพู้นตาบ่แม่นหนุ่ม
โอ้เขาสิเฮ็ดข้าวหลาม
บ่แม่นสิสามสิบปีแล้วบ่
เกลือเอาใส่จักปั่น
เกลือใส่หลายหลาย
ห่วยมันสิเข้ม เข้มบ่แซ่บ
ใส่ความนุ่ม
อืม เอา
แนวล่ะ
อิหยังบาด
น้ำตาลลงมันเดือด
น้ำตาล
เกาเข้าใส่บาด
โอ
เกลือหรือน้ำตาลเหรอนี่หึ
้ ห่วยห่วย
ตายบาดมันเกลือซะเนาะ
<laughs> มันเดือดแล้วก็เอาข้าวใส่แล้วก็แล้ว ซิมเบิ่งกันน่ะมันเกลือหรือน้ำตาล
เกลือตัวโอ้หวาน
เออหวานก็สิน้ำตาลล่ะ
หวานเอาเข้าใส่มันสิบ่เจ็บ
ล้นนั่นแหล้ว เอาข้าวใส่ทีละน้อยว่าจั่งใด
อืมมันสิบ่ได้มูน มันบ่นอกมันหรอก
<laughs> เอา
มันหวานหรอบ่ฮึ
หวานแล้ว เดือดแล้วพี่น้อง
เอาลงบ่
เอาเอาลงบาดถั่วแดง
มันเดือดอีกเอาเข้าใส่อีก นี่เนาะ ไปหยังทางพุ่น
มานัวๆนั่น
<laughs> ยายก็บ่ท่าดิ เอาแล้วล่ะพี่น้อง
บ่ได้นัวอะไรหน้าดอกมันถึงแซ่บเป็นซั่นล่ะ
ยายกะบ่ถูกเนาะ
โอ้ย
ยิ้มย้านยายพามันล้ม
เครียดเว้ย
นั่น
หยังครู เมื่อวานก็เอาจำตาลเอาเด้อ
เออ
ตัวนี้มันเหลือหลายถึงหันบาน้ำไหม โอ้ยยองไปเตยหลายโพด เอาลงมาเฮ็ดหยังมันยั่งอีกอยู่น้ำมาเจ้าของดอก
โอ้
เฮ็ดน้ำหลายโพดเนาะ
เฮ็ดให้มัน สุกพี่น้อง นี่คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิสุก บาดนี้ก็มาให้เด้อพี่น้อง
เนาะ มาแสบนี่เนาะ
เอาอันนี้
บ่จักสอนบ่จักสอนบอกกันอยู่
ตาตีมันสิกินหยังใส่กูซั่น
พูดแล้วยังรีบๆไปคุณโลด
เออ
โอ้โห
<laughs>
นี่ไปทางนั้น
เอามาให้กล่องเบิ่งแหน่ยืม พุ่นทะลุ พี่น้องทะลุ ไป เฮาสิมาอันให้ได้อบาด เขาเอิ้นหยังตา
ให้กอก
เออเนาะ
ให้กับเมียกอกเมีย
อันนี้ไว้สุดท้ายบ่
สุดท้าย
บานสมมุติเฮาให้แล้วเฮาเอาไว้นี่คือเก่าแม่นบ่
เอาเที่ยวเอาน้ำเที่ยวจากคูลงไปตั้งในคู ก็
มันก็บ่ที่ทางนี่
บ่
เอาลง
นี่นี่นี่
แรงน้ำก็มี
บาดนี้ซ้ำนี่แหละมันสิดันขึ้นเองมันบาดเอาเข้าซุกมันอีก
บ่
ตั้งได้บ่นี่
ได้
ยังไงตัว
ป้ามันมีมาว่าผู้ใดเฮ็ดข้าวต้มบดทอดมันก็ทอดจังซี่ล่ะเย็น ต้มหยังแม่เฮ็ด
เราสลาดแล้วที่เรา
ตาย
เดี๋ยวเราก็จะไปถามของโอ้ยก็ของเรานี่ มันไป
เอา
มื้อแล้วกินก็ได้ตัวเขาอ่อนเอาโอ้ยแม่กินสิบ่ฮู้
ไว้เดียวนึงเรื่องบังมันบ่ไหมเป็นหยัง
โอ้ตัวนี้เฮ็ดข้าวต้มผัดก็ได้เนาะมันน่าสิเฮ็ดข้าวต้มมาหั่นเนาะ
ตัวนี้สามารถให้ข้าวต้มพัดได้เลย
เออ
ย่างมันก็เอาไปใส่
มันก็เฮ็ดคือข้าวต้มผัดหมดนั่นล่ะ
เอานำกันไหมยาย
จังไดตัวนั้นก็ยังอยู่ผู้ถ้วยหนึงเฮ็ดบ่หรอก
พี่ก็ยังว่าอั่นเฮ็ดนำกันได้
ได้แต่ซ้ำก็
เอาถึงปองไปกินที่เราวัน
แต่ถึง
ตาคือเฮ็ดงามแท้ตาอู้
เย็นนี่
อืม
ของหนุ่มคืออันใหญ่อยู่
เย็นนี่เขา
เนี่ย
เขากินไปหลายป่องเลยดิ
ไปเฮ็ดให้เป็นตัวอย่าง
บอกแม่บับก็เปลี่ยนใหม่ดอก
บ่
นี่เอาซ้อนน้อยๆลงมาได้เอาซ้อนน้อยเดี๋ยวเออขูดขูดออกก่อน
จะแพ้ผู้สมไว้จักเป็นแบบใดแล้วบ่จัก
หนุ่มดอกอันใหญ่อยู่
ยามก็ให้บังน้อยๆไหนก็ให้ได้หึ
เอาเขาก็สิมี
บานนี่
ยังห่อข้าวต้มว่ะ
มึงของตาวิกเราเฮ็ดดีดี
บ่สนเด้อเขาไม่เก็บเอาบ้านเขาลาม
มึงของหนุ่มติ
หอบท้องไปก่อน ไปจักบังก็เย็น
เขาก็ได้หก
สิเลี้ยวก้อนเพิ่น
เก่าเก่ายิ่ง
บ่พอดิ อุ้ยมันก็ลดลงอยู่
ก็บอกว่าพอ แล้วพอตัดอีก
แล้วก็บังบักใหญ่ๆพุ่น
บ่พอก็ห่อใบตองปิ้ง
โอ้โหพอเลย
ปี
ปีกินบ่ เป็นเรื่องคนน้ำแหน่จังได้บุญเขาไหม
อืม
ในเฮือน
ข้าวหลามข้าวไหม้
แจกผู้นั้นแจกผู้นี้ไป
มีแจกเฮือนใกล้ๆคน
สมัยก่อน
เฮือนใกล้ๆคน นั่นที่จนเพิ่น เพิ่นสิได้บุญพี่นางสิได้หลายกว่าเก่า
เฮ็ดแต่กับพระหลาย
อืม
ทุกคน
นี่
กับพระก็มีหมด
มึงให้มันสุกซะก่อนเพราะว่า จังว่าให้คน <laughs> นี่เด้อหม้อหนึง
นี่
เอาแต่เหลือลงหันเหลือหม้อ
อืม
ตามันบ่พอดิ
ไม่บอกว่าพ่อ
ผมให้เองอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวติดตัดใหม่
อย่าฝ่าวยัดเด้อให้หนุ่มเบิ่งนำ
เป็นอย่างพี่
ครับผม
อืม ยัดเด้อพี่น้อง
หมอไปล้างยัง
ใบกล้วยแห้งมายัด
เออเราไปหา
ยัดแบบสิ
ดีก็ได้
ธรรมดามีโฟมเนาะตัดให้มันเพียงกับปากเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไปนั่งใส่
แต่เรามองของเขาห้อง
เอามันคือห่อนเฮ้ยกระบอกไม้ไผ่ห่อน
เขาห่อนเนาะ
ให้ถาวรเลย มันถูกซ้ำให้ผู้นั้นก็ให้ผู้นี้
โอ้ ต้องมีซื้อเด้
จะเข้าหนึ่ง
เขามูนเพื่อเอาเป็นหนึ่ง เขาต้มก็ยังว่าเขา
โอ้ เขาเขามูดแล้วเอาใส่นี่ว่าข้าวหลามอยู่
เออ
แต่ว่าคันเอาไปหนึ่งเอิ้นข้าวหยังติ
เอื้อนเขายังเอาได้
ตามันยังบางน้อยดิ
ยังเดี๋ยว
บ่ว่ามันบ่เห็น
หลายปลา เป็นแม่เดียวนั่นนะ
บ่ทำได้มาอีกเด้อยังบ่ได้มาอีก
หนีไปน้ำนี่นี่ ครับม่วนอื่นมันก็หนีไปน้ำมันตัวม่วนตัวผู้ มันก็รักอยู่เนาะก็ระวังเอา
เขาก็สิเมียนแล้วล่ะเนาะ
เมียนเอา นั่นละมันเพิ่มมันก็ได้กินนั่นละมันเอาอยู่
อย่าเผลอ
นี่หมองเฮาสิเผาข้าวหลาม เคลียร์พื้นที่พี่น้องเฮ็ดเป็นแปลนเอาฟืน หากกกล้วย หาฟืน จูดไฟทนตัว
ตำ
นี่เด้อ
โอ้ยเอาไปห่อข้าวต้มลวกเด้อ
โอ้ยนั่นมันลวกใบตองเอาหดมันแน่
เออตอนนั้นต้นสีลวก โอ้ยไปตองกับไปตองสวย
ลิต้นมันเนาะ
ได้เขาได้แห้งสิมาซ้ำเติมกัน
เออ มันแห้งผู้หาย ขึ้นอีกละ
ต้นตัดเครือบ่มีบ่ ต้นตัดเครือบ่มี
ตัดก็กล้วยไปเฮ็ดห่านบัดนี้ห่านเผาข้าวหลาม เฮ็ดไปเฮ็ดมาเปลี่ยนแผน
ได้บ่นี่
ได้
มันบ่ใหญ่โพดบ่
บ่ดิล่ะนี่เห็นเขาเฮ็ดก็ซ้ำนั่น
บ่
เอาอีหยังเฮ็ดห่านหั่น
ขามันเนาะ
ขาหยัง
ไม่
หามันเอาไม่ไผ่อันเรือพวกกล้วย
ไม้ไผ่เป็นท่อนอยู่หั่นไม้ไผ่มันสิบ่ไหม้บ่
เอา บ่แล้วเนาะเออบ่ได้ดังไก่ขามันแม่ วุ้ย
ถูกบ่
อยู่ไสมาใกล้กันวะ
บอกไปเลย บอกให้มันทะลุก็ได้ โอ้ย แตกแตกของต้น นี่ เที่ยว
พี่นกจะมาเบิ้งไม่เอาเราไปใส่
สุกอยู่บ่ซ้ำ ข้าวเป็นทานด้วยตอน หมดปะ เอาขอวานสิลูกบนน้ำใกล้นี่ไหม น้ำนี่ก็พอจับพอบายอยู่แล้วมันจักน้อยนี่ย่ามมาปีน อยากแล้วก็สิหน่อย
อืม
แต่ว่าอันบังง่ายๆนั่นกินผู้หนึงบ่หมดดิน่ะ ก็มีอยู่ แล้วก็มาหากินมาขอลาม
มากินนำกันได้อพี่น้องบัดนี้ เผาสุกแล้วหอมแซ่บดินี่ ปาดวิธีเฮ็ดมันก็ดนเนาะ ตั้งแต่มาเขาจนมากอกจนมาอันนั้นอันนี้
กระบวนการข้าวหลามนี่บ่ธรรมดาเดะ
นี่บางกะสิอันนี้เนาะ
ถึงดีกว่าข้าวปุ้น
บางกะสิพริก กระปุ่นแห้งดนบ่
โอ้ข้าวปุ้นหมักหมักน้ำหมักหมักหลายมื้อ
มันได้ขีบ หอนบ่ ให้มันเรื่องเรือให้มันเป็นคือข้าวกี้จักหน่อยนะข้างใน
จับใบตองเนาะ
อืม เสีย
น้ำมันสิ ออกมาอยู่บ่ตา
มันก็น้ำออกมาจากไม้ไผ่นี่
น้ำกะทิแหม
บ่บ่แล้วเนาะ
เพราะมันซึมกับเนื้อเขาเลย
มันอยู่ในหันเหมือนมันผ่านมาเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบอันแซ่เขาเอาอันเอาน้ำให้
มันเขาในเนื้อเขา มันห่อนนี่ได้นี่ มันความห่อนมันมันระอุขึ้นมาที่ใบตองระวัง ญาติจับ นี่มีม่อนซื่อๆนี่
<chuckles>